เบื้องหลังพลังประชารัฐ สู่พลังประชาเละ คนใกล้ชิดลุงสั่งเบรกเพราะกระเป๋าฉีก ตรีนุชต้องแบกแทน ไม่น่าเชื่อว่าพรรคพลังประชารัฐที่ครั้งหนึ่งเคยเป็นแกนนำจัดตั้งรัฐบาลในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง จะถดถอยตกต่ำจนกลายมาเป็นพรรคที่อาจจะสูญพันธุ์ภายในเวลาไม่ถึง สิบ ปี และยิ่งลุงป้อมขอลาออกจากหัวหน้าพรรคยิ่งทำให้สภาพภายในพรรคยิ่งระส่ำมากกว่าเดิม วันนี้เจดอกจิกจะสรุปให้ฟังครับ เราต่างก็ทราบกันดีว่าพลังประชารัฐนั้นเป็นพรรคการเมืองเฉพาะกิจที่ตั้งขึ้นมาเพื่อสนับสนุนลุงตู่ให้เป็นนายกรัฐมนตรีในการเลือกตั้งปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ซึ่งลำพังนักการเมืองที่สนับสนุนลุงอย่างจริงจังมีจำนวนไม่มากพอจึงจำเป็นต้องรวบรวมนักการเมืองบ้านใหญ่จากทั่วทุกสารทิศมาเข้าร่วมพรรคซึ่งนั่นถือเป็นจุดเริ่มต้นของพรรคพลังประชาเละในวันนี้เพราะเมื่อยิ่งมีคนจากหลากเหล่าหลายกอมาอยู่รวมกันย่อมเกิดการชิงดีชิงเด่นแย่งชิงผลงานเอาหน้าแถมยังมีพวกคอยเฉลี่ยเอาใจลุงขนาดแก๊งสี่กุมารที่มีตำแหน่งสำคัญอย่างหัวหน้าพรรคอย่างนายอุตมะเลขาธิการพรรคนายสนธิรัตน์และคนวางนโยบายเศรษฐกิจพรรคอย่างดรสุวิทย์และดรกอบศักดิ์ยังถูกกีดกันไม่ให้ยุ่งเกี่ยวกับค่าใช้จ่ายของพรรคเพราะถุงเงินทั้งหมดอยู่ที่ก๊วนคนสนิทลุงบ้านป่าและสี่กุมารพร้อมอาจารย์สมคิดก็ถูกกำจัดออกไปเมื่อไร้ประโยชน์และความเป็นผู้ใหญ่ใจดีชอบเอาอกเอาใจเงินมหาศาลที่ลุงเคยได้รับจากการวิ่งเต้นซื้อตำแหน่งข้าราชการทหารตำรวจและเงินสีเทาก็ถูกปอกลอกไปเรื่อยๆหนักสุดก็ตอนก่อนเลือกตั้งปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก เขาถูกคนสนิทจ๊อบสามารถหลอกว่าหาสสมายกมือโหวตให้ลุงเป็นนายกได้แน่นอนสุดท้ายลุงหมดไปหลายร้อยล้านแต่ไม่ได้ตำแหน่งอะไรเลยแถมลุงยังโดนโอชัยวุฒิหลอกไปอีกไม่น้อยแม้ว่าพลังประชารัฐจะกลับไปเป็นพรรคร่วมรัฐบาลของนายกอนุทินแต่ก็เป็นเพียงช่วงเวลาสั้นๆจนกระทั่งประกาศยุบสภาและประกาศให้มีการเลือกตั้งใหม่อีกครั้งเหตุการณ์เดิมก็กลับมาวนลูปกับลุงอีกเพราะสสในพลังประชารัฐทั้งหน้าเดิมและย้ายมาใหม่ต่างก็ตบเท้าเข้าขอเงินจากลุงไปใช้หาเสียงเลือกตั้งที่สำคัญนายทุนพรรคที่คอยช่วยแบ่งเบาภาระอย่างนายสันติพร้อมพัฒน์ก็รู้ชะตาดีว่าถ้าไม่หนีตายย้ายไปภูมิใจไทยคงไม่ได้เกิดลุงป้อมจึงหมดตัวช่วยจ่ายเงินไปอีกแถมก่อนการเปิดรับสมัครสสลุงป้อมยังถอดใจขอถอนตัวจากแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีของพรรคซะอีกทำให้สสหลายคนในพรรคขอเว้นวรรคทางการเมืองโดยเฉพาะแคนดิเดตนายกของพรรคพลังประชารัฐอีกคนคือดรธีรชัยสภาพของพลังประชารัฐก็กลายเป็นพลังประชาเละอย่างสมบูรณ์แบบตั้งแต่ตอนนั้นแล้วแต่ลุงก็ยังพยายามกอบกู้พรรคด้วยการดันให้หม่อมหลวงกรกสิวัฒน์ขึ้นมาเป็นแคนดิเดตนายกของพรรคคนที่สองต่อจากตรีนุชเทียนทองแม้หม่อมหลวงกรอยากจะวางมือไปด้วยอีกคนแต่ก็ต้องจำใจอยู่ต่อเพราะถูกร้องขอเอาไว้แต่หม่อมหลวงกรไม่ใช่นายทุนที่จะมาช่วยเปย์เงินให้สสจึงเหลือเพียงตรีนุชคนเดียวที่ต้องควักเนื้อเข้าตัวช่วยจ่ายเงินให้ลูกพรรคไปใช้สู้ศึกเลือกตั้งเพราะลุงบ้านป่าถูกคนใกล้ชิดอดีตผู้ประกาศข่าวสาวอย่างชนรัศมีซึ่งเป็นผู้ดูแลเงินทองทรัพย์สินของลุงประกาศกร้าวไว้ว่าจะไม่ให้ลุงโดนปอกลอกอีกต่อไปแล้วโดนมามากพอแล้วและชนรัศมีนี่แหละทำให้ลุงบ้านป่าตัดสินใจวางมือทางการเมืองโดยการลาออกจากหัวหน้าพรรคพลังประชาเละเหลือเพียงตำแหน่งสร้างภาพว่ายังเป็นประธานที่ปรึกษาพรรคสถานการณ์ณตอนนี้พลังประชาเละภายใต้การนำของตรีนุชก็หวังเพียงแค่ เจ็ดถึงสิบ ที่นั่งอย อย่างน้อยก็ช่วยให้พรรคที่ใครก็อยากจะดึงไปร่วมรัฐบาลได้ดูแลสักกระทรวงหนึ่งก็พอเพราะพลังประชารัฐก็เคยเป็นทั้งฝ่ายรัฐบาลและฝ่ายค้านมาแล้วตรีนุชจึงขอสู้อีกสักตั้งเพื่อลุ้นให้สองขั้วการเมืองมาชวนไปร่วมรัฐบาลแต่หากได้สสเพียงคนสองคนตรีนุชเองก็อาจจะถอดใจโบกมือลาทางการเมืองไปอีกคนปล่อยตำแหน่งหัวหน้าพรรคให้นายไพบูลย์นิติตะวันนำพาพลังประชาเละต่อไปไม่แน่ว่าอาจจะเปลี่ยนชื่อเป็นพลังพระพุทธเจ้าก็ได้เพราะนายไพบูลย์เคยตั้งพรรคประชาชนปฏิรูปและอยากน้อมนำคำสอนของพระพุทธเจ้ามาแก้ไขปัญหาทุกข์ร้อนของประชาชนติดตามเจาะลึกแบบนี้ได้ที่เจ็ดดอกจิกครับ